บทที่สอง พื้นที่ปฏิบัติงานในคลังสินค้า หนึ่ง พื้นที่รับและจัดเก็บ ในปัจจุบันการใช้ความสูงโดยการวางสินค้าซ้อนทับกัน หรือบางครั้งมีการวางราบกันพื้นก็มีซึ่งต้องพิจารณาความสามารถในการวางซ้อน และการวางซ้อนโดยใช้ระบบอื่น การใช้ประโยชน์จากปริมาณคลังสินค้าในการจัดเก็บขึ้นกับพื้นที่ที่ใช้งานในคลังสินค้า ซึ่งมีรายละเอียดต่อไปนี้ หนึ่ง พื้นที่ที่ถูกใช้โดยสินค้า สอง พื้นที่ที่ใช้โดยอุปกรณ์ ซึ่งใช้วางหรือเก็บสินค้ารวมถึงพื้นที่ต้องการในการนำสินค้าเข้าออกจากตำแหน่งที่เก็บ สาม ทางเดินรถ หรือพื้นที่ทำงานที่ต้องการเพื่อให้แรงงานและเครื่องจักรนำสินค้าเข้าไปจัดเก็บและนำสินค้าออก สี่ ทางเดินสำหรับบริการ เป็นทางเดินสำหรับบริการหรือทางเดินหลัก ซึ่งไม่ใช้สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดเก็บสินค้า แต่เป็นพื้นที่สำหรับทางเดินของรถฟอร์คลิฟต์ ประโยชน์ของช่องทางเดินรถ ซึ่งมีทางเลือกสี่แนวทางคือ หนึ่ง เติมสินค้าและหยิบสินค้าในช่องเดียวกัน โดยเดินรถทางเดียว สอง เติมสินค้าและหยิบสินค้าในช่องเดียวกัน เดินรถสองทาง สาม เติมสินค้าและหยิบสินค้าในทางเดินรถที่แตกต่างกันในทิศทางเดียว สี่ เติมสินค้าและหยิบสินค้าในทางเดินรถที่แตกต่างกันในสองทิศทาง สอง นโยบายตำแหน่งและพื้นที่จัดเก็บสินค้า ในการประเมินพื้นที่ที่ต้องการในการจัดเก็บ มีการแบ่งพิจารณาเป็นสามแนวทางดังนี้ สองจุดหนึ่ง การตัดสินใจเกี่ยวกับจำนวนตำแหน่งจัดเก็บที่ต้องการ เพื่อให้การบรรลุความต้องการในการจัดเก็บสำหรับสินค้าแต่ละรายการที่ต้องเก็บสต็อก โดยพื้นฐานความต้องการนี้มาจาก หนึ่ง นโยบายสต็อก ซึ่งวางนโยบายให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า และสร้างความพึงพอใจในระดับการให้บริการและวัตถุประสงค์ของต้นทุนที่ใช้ในการลงทุน สอง นโยบายของคลังสินค้าในรูปแบบของตำแหน่งจัดเก็บสต็อกว่าใช้แบบกำหนดตำแหน่งตายตัว หรือสุ่ม ซึ่งจำเป็นต้องทำการตรวจสอบในรายละเอียดมากกว่านี้ สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง การกำหนดตำแหน่งตายตัว การยึดตำแหน่งในการจัดเก็บ เป็นการจัดสรรตำแหน่งโดยขึ้นกับขอบเขตของสต็อกโดยจะเก็บสินค้าแต่ละรายการในช่องที่กำหนดให้เท่านั้น การคำนวณเพื่อกำหนดจำนวนช่องจัดเก็บตามความต้องการแบบนี้ ต้องกำหนดให้สต็อกสินค้าแต่ละรายการมีจำนวนสูงสุด ซึ่งสูตรที่ใช้ในการคำนวณแสดงได้ดังนี้ จำนวนตำแหน่งสต็อก เท่ากับ สอง วงเล็บ ปริมาณสั่งซื้อ ส่วนสอง บวกสต็อกความปลอดภัย สองจุดหนึ่งจุดสอง การกำหนดตำแหน่งโดยการสุ่ม เป็นการเก็บสินค้าโดยสามารถเก็บในช่องที่ว่างใดก็ได้ที่มีอยู่ในพื้นที่จัดเก็บของคลังสินค้า ปกติต้องใช้กับระบบเทคโนโลยีอัตโนมัติ การหาคำนวณหาปริมาณช่องจัดเก็บที่ต้องการแบบนี้ ปัจจุบันใช้สต็อกเฉลี่ยของแต่ละรายการเป็นเกณฑ์ในการคำนวณ นอกจากนั้นตำแหน่งจัดเก็บที่เป็นอิสระแบบนี้ จะใช้ประยุกต์เพื่อสร้างความมั่นใจว่ามีช่องเก็บสินค้าในการรับสินค้าที่จัดส่งเข้าคลังสินค้า ซึ่งมีสูตรที่คำนวณดังนี้ จำนวนช่องจัดเก็บ เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า ปริมาณสั่งซื้อ ส่วนสอง บวกสต็อกความปลอดภัย สองจุดสาม กิจกรรมในการหยิบสินค้าในคลังสินค้า เมื่อหยิบสินค้าหรือแยกสินค้าจากสินค้าที่นำมาจากพื้นที่จัดเก็บขนาดใหญ่ การประเมินจำนวนช่องจัดเก็บ และพื้นที่จัดเก็บสินค้า ซึ่งอธิบายมาแล้วข้างต้น ต้องจัดเตรียมให้มีพื้นที่สำหรับหยิบสินค้าเพื่อจัดส่ง ฉะนั้น ตำแหน่งที่จะต้องหยิบสินค้าต้องสามารถเข้าไปถึงได้ทั้งโดยวิธีหยิบด้วยคนธรรมดา และวิธีการใช้เครื่องจักรเพื่อช่วยในการหยิบสินค้าภายในบริเวณหรือพื้นที่ที่อนุญาตให้เข้าทำงาน ซึ่งการหยิบสินค้าต้องพิจารณาโดยใช้พื้นฐานของจำนวนสินค้าที่หยิบตำแหน่งที่หยิบระดับความสูงในการหยิบทั้งระดับสินค้าที่วางในระดับต่ำหรือวิธีการหยิบสินค้าในหลายระดับชั้น ซึ่งอุปกรณ์ในการยกสินค้าและการเก็บสินค้าแปรตามสภาพการใช้งานจริง สาม พื้นที่รับสินค้า ธรรมชาติและตำแหน่งของกิจกรรมการรับสินค้าจะกระทบในการดำเนินงานของคลังสินค้า ลักษณะสำคัญที่สุดของพื้นที่รับสินค้า คือความสามารถในการรับการตรวจสอบการกระจายสินค้าไปยังพื้นที่จัดเก็บอย่างรวดเร็ว การจัดส่งสินค้าเข้าคลังเพิ่มเติมเมื่อต้องการรับสินค้า เป็นการลดภาระคอขาดที่ดี พื้นที่ต้องเพียงพอกิจกรรมเกี่ยวกับการรับสินค้ามีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง กำหนดพื้นที่ท่าลงสินค้าที่ถูกต้อง ซึ่งมั่นใจว่าปลอดภัยและเหมาะสมกับการดำเนินงาน สอง บันทึกการเข้ามาของรถยนต์และจดหมายเลขที่ปิดผนึกมากับรถ สาม แกะผ้าใบคลุมหรือวัสดุอื่นที่หุ้มรถออกโดยมีพนักงานขับรถเป็นพยานด้วย สี่ ตรวจสอบเอกสารและบันทึกแต่ละรายการเมื่อเทียบกับเอกสารจัดส่งสินค้า ห้า มั่นใจว่ารถยนต์จอดสนิท มีความปลอดภัยก่อนที่จะลงสินค้า หก ประกอบสินค้า แยกสินค้า รวมสินค้าถ้าจำเป็นในพื้นที่รับสินค้าเพื่อย้ายจากพาเลทที่ใช้ จัดส่งหรือการบรรจุกล่องเพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนย้าย และการยกสินค้าเข้าเก็บในคลังสินค้า เจ็ด ตรวจสอบเงื่อนไขของสินค้า การแตกหักเสียหายอาจเกิดขึ้นได้ และที่ใดที่เหมาะสำหรับการตรวจสอบเช็คสินค้าว่ามีคุณภาพดีหรือไม่ แปด รายงานสิ่งที่ผิดปกติ เงื่อนไข ปัญหาด้านคุณภาพ ต้องดำเนินการทันทีที่พบปัญหา เก้า ตัดสินใจเกี่ยวกับการจัดการตำแหน่งที่ต้องเก็บสินค้าและเคลื่อนย้ายสินค้าออกไปจากพื้นที่รับเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ สี่ พื้นที่จ่ายสินค้า ในคลังสินค้าบางแห่งจะใช้พื้นที่รับและจ่ายสินค้าเป็นพื้นที่เดียวกัน ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีวินัยและการควบคุมการดำเนินงานอย่างเคร่งครัด การรับและจ่ายจะดำเนินการในเวลาที่แตกต่างกัน ลักษณะการจ่ายสินค้าที่มีประสิทธิภาพซึ่งกระทบต่อความต้องการพื้นที่มีดังนี้ หนึ่ง พื้นที่ประกอบสินค้าและการตรวจเช็คสินค้าจะต้องวางผังการวิ่งของรถยนต์ที่ส่งสินค้าแต่ละคันในช่องของตัวเอง สอง ต้องจัดเตรียมห้องเพื่อประกอบสินค้าหรือรวมสินค้าลงกล่องอย่างมีประสิทธิผลโดยมีบางส่วนที่ใช้บรรจุพาเลท บางส่วนบรรจุลงกล่อง สาม ระบบรักษาความปลอดภัยในการสูญหายของสินค้าอาจจะต้องทำในสองขั้นตอน ในพื้นที่จ่ายสินค้าในพื้นที่นี้ต้องให้พนักงานและอุปกรณ์ที่ใช้ในการลำเลียงสินค้าสามารถเคลื่อนที่ได้โดยอิสระ ต้องมีพื้นที่จอดรถสำหรับฟอร์คลิฟต์ และอุปกรณ์อื่น ๆ นอกจากนั้นต้องออกแบบพื้นที่ให้สามารถรองรับสินค้าทั้งการรับและจ่ายสินค้าในช่วงที่มีสินค้าสูงสุด ห้า พื้นที่อื่น ๆ ในการวางแผนพื้นที่คลังสินค้าต้องยอมให้มีพื้นที่อื่น ๆ ดังนี้ หนึ่ง ห้องอาหาร ห้องพัก เป็นต้น สอง พื้นที่สำนักงานและต้อนรับลูกค้า สาม พื้นที่ทำการล้างทำความสะอาดและห้องน้ำ สี่ ห้องประชุม ห้า พื้นที่สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ โดยปกติขนาดพื้นที่เหล่านี้ขึ้นกับขนาดธุรกิจ มาตรฐานอุตสาหกรรม กฎหมายแรงงาน ซึ่งต้องออกแบบเป็นกรณีไปการดำเนินการส่วนมากสำนักงานจะนิยมใช้โครงสร้างเหล็กสำเร็จรูปแบบถอดประกอบได้ผนังเป็นอลูมิเนียม หรือผนังยิปซัมบอร์ดฉาบเรียบ จะเป็นชั้นเดียวหรือสองชั้นก็ย่อมทำได้ส่วนมากนิยมทำสองชั้น ควรต้องพิจารณาในการเชื่อมต่อระบบการสื่อสารไฟฟ้า ระบบปรับอากาศ อุปกรณ์สำนักงาน ถ้าเป็นคลังสินค้าที่เป็นการผลิตแบบปฏิบัติการที่ดี จำเป็นต้องมีห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว